มีละเคลื่อนมีละเคลื่อน เอามาอีก โอ้โห แล้วเราก็มีละเคลื่อนในเซตนี้ไปนะ จะดีป่าวะมันไม่มีการเราต้องการเลยอะ ตายยังไม่รู้อะ ยังไม่ตาย สับไป ตีเลยแล้วกัน <laughs> คอมโบ โกงอีกแล้วเรา ไปดิ แล้วมันก็จะจั่วหนึ่งใบจาก ไอ้ตัวนี้โอ้โห ได้ไกด์ฝั่งเลยนะ อ้าวเต็ม มานาอีก10อะ กำลังสนุกเลยมานาเต็มไปหมดเลย <laughs> จังครับ อุตส่าห์มีมานา10นะอีกฝ่ายมานา3
No, God! No, God, please, no! No!
อย่าทำผม เอ้า มันเบาไม่ได้
มันเบาไม่ได้
อย่าทำผม เล่นใหม่ <laughs> โอ้ ชาแมนขี้โกง เล่นใหม่สินะ โอ้ฉลามอย่าทำผม ถ้าเราไม่ขโมยไอ้เสือเนี่ย2ตัวเราแพ้เราต้องบอกว่าเราโคตรโชคดี ขโมยแค่2ใบ <laughs> ดีมันขโมยกลับไปแล้วมันไม่ได้นะ แค่นี้เหรอ
มันเบาไม่ได้